นายอำเภอเกาะสมุยนำพุทธศาสนิกชนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งวันเข้าพรรษา เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารท่าเทียบเรือด้านหน้าบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นายอำนาจโชติช่วง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายทิติพันธ์จันทอง ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายประกรณ์กาญจนโอภาส อดีตรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอเกาะสมุย ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเข้าพรรษา ผู้ที่เข้าร่วมพิธีต่างสวมชุดไทยร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ในพิธี พระครูมนัสทีปะธรรมคุณ จากวัดแจ้ง ได้นำพระสงฆ์จำนวน 22 รูปประกอบพิธี จากนั้นนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ได้นำพุทธศาสนิกชน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง สำหรับวันเข้าพรรษา ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกัน น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย เชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ลดละเลิกอบายมุข งดเหล้าเข้าพรรษา รวมทั้งดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย